ลอนเจดีย์นะคะในอำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงค่ะ ก็มีการจัดงานนะคะบุญทอดกฐินเพื่อหารายได้สร้างอุโบสถของวัดค่ะ วัดลอนเจดีย์นะคะที่ตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญทอดกฐินสามัคคีขึ้น โดยมีพระครูรังสีธรรมโสภิตเจ้าอาวาสวัดลอนเจดีย์เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต พระอาจารย์เจ้าเงินเตชะวโรเจ้าอาวาสวัดสันติวรคุณ แสดงพระธรรมเทศนา โดยมีประชาชนนะคะไปร่วมสืบทอดวิถีพุทธอย่างเนืองแน่น โดยทางวัดลอนเจดีย์ค่ะได้มีการก่อกองทรายเป็นรูปเจดีย์ในบริเวณลานนาบุญกฐินของวัดสำหรับให้ชาวพุทธร่วมกันทำบุญ นอกจากนี้นะคะทางเจ้าภาพกฐินแต่ละกองได้มีการจัดทำพุ่มกฐินรูปทรงต่างๆอย่างแปลกตา ด้านนายธนกฤตเลิศไกรธนากรรมการบริหารสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เลขาธิการสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครประธานกฐินและอาจารย์นิเวศถาวรเจ้าสำนักศาลเจ้าเทพนาจาหาดใหญ่บ้านเกาะหมีเป็นประธานอุปถัมภ์จังหวัดสงขลาพร้อมทางว่าที่ร้อยตรีสิทธิพรบานทิพย์ประธานใหญ่อุปถัมภ์และก็ชาวพุทธได้ร่วมการอุปถัมภ์องค์กฐินสามัคคีวัดลอนเจดีย์เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จซึ่งได้มีการสร้างสีสันงานกฐินเนื่องจากว่ามีการใช้รถไถลากขบวนนะคะแห่กฐินขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายเรือพระโดยได้รับยอดปัจจัยนะคะอย่างไม่เป็นทางการกว่าหนึ่งล้านบาทซึ่งจะมีการเข้าร่วมสมทบทุนนะคะในการก่อสร้างอุโบสถของวัดลอนเจดีย์ต่อไปค่ะ